นี่ป้าบ่นอะไรของป้าเนี่ย ฮะ ทำเป็นแต่งตัวดูดี นี่คุณ เป็นคนที่ไหนเนี่ย
นี่คุณทิ้งขยะแบบนั้นได้ยังไง ทำไมคุณถึงไม่มีมารยาททางสังคมแบบนี้ มีจิตใต้สำนึกอยู่หรือเปล่า
นี่ป้าบ่นอะไรของป้าเนี่ย ฮะ อ๋อ ผมทิ้งใส่รถป้าสินะ สงสัยอยากได้ค่าเสียหาย เอานี่ไป รับไว้เถอะป้า ป้ารู้ไหม สมัยเนี้ยเงินอะมันซื้อทุกอย่างได้
ทำไมคุณถึงพูดจาอะไรไม่ให้เกียรติคนอื่นเขาแบบนี้เนี่ย ดูจากการแต่งตัวของคุณแล้ว แต่งตัวดูดีนะ ทำไมพูดจาเหมือนมีหมาอยู่ในปากแบบนั้นล่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่เดีย เอ้า นี่มันพี่เมย์รุ่นพี่ที่มหาลัยนี่
อ้าวน้องอัน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สบายดีไหม
อัน นี่อันรู้จักอีป้านี่ด้วยเหรอ
รู้จักสิคะ เป็นรุ่นพี่ที่มหาลัย แต่เรียนด้วยกันแค่ปีเดียว ก็ลาออกไปซะละ ไม่รู้ว่าป่านนี้ไปทำการทำงานอะไร แต่วันนี้นี่ แต่งตัวดูดีนะเนี่ย
อ๋อ ที่แท้ ก็เป็นรุ่นพี่ที่เรียนไม่จบ เรียนไม่จบยังกล้ามาสั่งสอนคนอื่นนะป้า ไปเถอะอัน อย่ามาเสียเวลาคนแบบนี้เลย
ค่ะ ขอตัวกันนะคะ
เดี๋ยวก่อน คุณลืมของค่ะ
ป้านี่ทำไมเรื่องเยอะจังวะ
ฉันไม่ต้องการเงินของคุณหรอกนะคะ แล้วก็ครั้งหน้า อย่าทำนิสัยแย่ๆแบบนี้อีก เพราะว่ามันดูต่ำ
เอ้า ป้านี่
ไปเถอะพี่เดียเดี๋ยวสายเอา
สวัสดีค่ะ นี่คุณคือประธานของบริษัทนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันเองก็มารอประธานบริษัทเหมือนกันค่ะ
ทำเป็นแต่งตัวดูดี นี่คุณเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ฉันเป็นคนอุบลค่ะ
กูว่าแล้ว ได้กลิ่นส้มตำปลาร้าที่ไหนมาตุตุ
ฉันว่านะแกรีบออกไปจากที่นี่เลยดีกว่า ยิ่งถ้าท่านประธานรู้ว่าแกเป็นคนอีสานนะ เขาคงรีบไล่แกกลับไปแน่
มันไม่เกี่ยวหรอกนะคะ ว่าจะเป็นคนที่ไหน คนที่จะมาร่วมธุรกิจกับฉันเนี่ย ฉันเอาความก้าวหน้าของบริษัทเป็นที่ตั้งค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มีความเป็นคนหรือเปล่า คุณคือคุณนุ่นที่มาจากบริษัทสีเขียวมีเดีย ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เอารุ่นพี่คะ นี่คือเอกสารและรายละเอียดต่างๆค่ะ
เชิญคุณเสนอก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณมาก่อนพวกเขาสองคน ส่วนพวกคุณสองคนก็ รอไปก่อนนะ
ได้เลยค่ะ ข้อมูลที่นำเสนอในวันนี้ทางเราพร้อมดำเนินการได้เลยนะคะ
เท่าที่ฉันดูแล้วเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าอย่างนั้น ฉันตกลงเซ็นสัญญากับบริษัทของคุณเลยก็แล้วกันค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ทางเรายังไม่ได้นำเสนออะไรเลยนะ แล้วอยู่ๆคุณจะมาตัดสินใจเซ็นให้เขาได้ไง
ที่จริงแล้วเนี่ยฉันไล่พวกคุณสองคนออกไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะ แต่นี่ฉันก็ยังให้เกียรติพวกคุณสองคนนั่งตากแอร์เย็นๆในบริษัทของฉันก่อน เพราะที่จริงแล้ว ฉันก็ไม่ได้อยากร่วมงานกับพวกคุณสองคนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วจะให้มันนั่งรอให้เสียเวลาทำไมวะ
ใช่ จะให้มันรอทำไมเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น เชิญค่ะ
นี่คุณ
เชิญ